สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Chubby P กลับมาแล้วนะคะ กลับมากับข่าวดีครั้งใหม่ของ YG Entertainment ในรอบ เจ็ด ปี ของการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปหลังจากที่มีแบ็คพิงไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ก็จะ เจ็ด ปีแล้วเนาะ ตอนนี้ตั้งแต่ช่วงธันวามกราก็มีเปิดตัวว่ามี Baby Monster Last Evolution และตอนนี้ ไม่ใช่ตอนนี้สิ เมื่อคืน สิบเอ็ด พฤษภา สี่ทุ่มของเวลาไทย ก็เป็นเที่ยงคืนวันที่ สิบสอง ของเกาหลี Ygฮยอนซอก โปรดิวเซอร์ของ วาย จี ก็ออกมา ประกาศเดบิวต์ สมาชิก Baby Monster แล้วนะคะ ตอนแรกที่ที่ดูเมื่อคืนก็คือ line up ห้าคนที่อย่างได้คิดไว้ ก็จะมีอาฮยอน อันนี้แอดก็คิดไว้เหมือนกันว่าอาฮยอนได้แน่นอน เพราะว่า คนนี้คืออาราว talent มากๆ คนที่สองลูกะ ลูกะเนี่ย อย่างเคยพูดไว้บอกว่า ลูกะเนี่ยมีความเป็น วาย จี มากที่สุด อันนี้แอดก็คิดไว้เหมือนกัน คนที่สามชิกิต้า อันนี้ม้ามืดมากๆ ม้ามืดยังไง ม้ามืดคือ อย่างเคยบอกว่าก่อนที่จะเอามาขึ้น line up เนี่ย น้องชิกิต้าที่เป็นคนไทยเนี่ยค่ะ น้องฝึกแค่ สองเดือน แล้วได้ขึ้น line up เตรียมเดบิวต์เลย ก็ต้องรอดูนะคะว่าน้องเก่งแค่ไหน ส่วนคนที่ได้ดู Last Evolution ก็น่าจะรู้ว่าน้องเก่งแล้วก็มีเสน่ห์มากแค่ไหน ถึงได้ขึ้นมา line up ในทันที คนต่อมาคือฮารัม อันนี้ตอนแรก แอดคิดเหมือนกันว่า ระหว่างฮารัมกับอาสาจะเป็นใคร เพราะจริงๆฮารัมถามว่าเสียงดีไหม เสียงสูงปี๊ดทุกคนเคยได้ยินมาแล้ว แต่อาสาตอนแรกคิดว่าจะแค่แรปได้ พอสองหรือสาม อี พี สุดท้ายมั้ง ร้องดีมาก เต้นโดนชมหนักมาก แล้วก็เสน่ห์แบบ ดึงตัวเองขึ้นมาแบบสุดๆอ่ะ แอดก็เลยแอบเชียร์อาสา แอดก็ยัง สงสัยอยู่ระหว่างอาสากับฮารัม แต่ว่าที่เลือกฮารัมมา แอดไม่ติดเลยเพราะว่าถ้าให้พูดจริงๆ อ่าอาสายัง แรปแรปเป็น วาย จี ไม่เท่ากับลูกะ แต่อาสาร้องเพลงได้ ก็คืออาราวเหมือนกันคนเนี้ย จะเป็นอาฮยอนคนที่สองเลย แต่ยังไม่มีอาสาใน line up ห้าคนนะคะทุกคน ส่วนคนสุดท้ายคนที่ห้า สุดท้ายเนี่ยมันเหลือ อ่า อาสา โรล่า แล้วก็ภริตาที่เป็นคนไทยอีกหนึ่งคน คนสุดท้ายที่ หยางเอาขึ้นมาใน line up คนที่ห้าคือภริตา หยางบอกว่า เอ่อที่เลือกภริตา เพราะว่าภริตาโดดเด่นด้านภาษา ไม่ใช่แค่ว่าแบบพูดไทยได้ เขาวางแผน Baby Monster ไม่ใช่จะดังแค่ในเกาหลี แต่เขาจะให้ดังไปทั่วโลก เพราะฉะนั้น สิ่งที่ภริตามีมากกว่าคนอื่น นอกจากร้องแล้วก็เต้น ก็คือภริตามีความสามารถยอดเยี่ยมในเรื่องของภาษาอังกฤษ หยางมองว่าตรงเนี้ย มันดีในการที่จะขายในระดับโลกได้ คนสุดท้ายก็เลยกลายเป็นภริตา ทีนี้เขาก็ย้ำอีกด้วยนะคะว่า คนที่เก่งเรื่องภาษาในห้าคนเนี่ย นอกจากภริตาก็ยังมีอาฮยอน ทุกคนคิดดูอาฮยอนคือ around the world จริงๆ คือได้ทุกอย่าง ได้ร้องเต้นและ ได้ภาวะความเป็นผู้นำ skill ภาษาดีเยี่ยม ก็คือไม่มีใครคิดว่าจะไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าไม่ได้ก็คือโดน ยำโดนทุบแน่นอนอย่าง ทีนี้ก็มาพูดถึงสองคนที่ไม่ได้เลือก ขึ้น Line Up Baby Monster ห้าคน ก็คือโลล่าแล้วก็อาสะ อ่าหยางบอกว่า สำหรับโลล่าเนี่ย คิดไว้ว่าจะให้เข้าไปในวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เตรียมไว้อีกวงหนึ่ง เพราะน้องยังดูเด็กอยู่ วงนั้นจะดูเข้ากับโลล่ามากกว่า วงนั้นจะมีสมาชิกทั้งหมดหกคน หมายถึงว่าจะเตรียมเดบิวต์หกคนในทีมนั้น หนึ่งในนั้นก็คือโลล่า แล้วก็อาสะ ส่วนในส่วนในส่วนของอาสะเนี่ย หยางจะเอาไป ทำโปรเจกต์ใหม่ ในญี่ปุ่น ก็คือจะตีตลาดญี่ปุ่นโดยให้อาสะเป็นตัวนำ ทีนี้ เกิดอะไรขึ้นที่รายการ Baby Monster Last Evolution หายไปสองสัปดาห์ สองสัปดาห์นั้นหยางใช้เวลาคิดว่า มีการ เรียกร้องจากแฟนๆ ของ วาย จี ขอให้มีสมาชิก Baby Monster ทั้งหมด เจ็ด คน หยางก็เลยคิดหนักเพราะว่า line up ที่เลือกมาแล้วมันคือ ห้า คนแรกที่แอดพูดไป อาฮยอน ลูกะ ฮารัม ชิกิต้า พาริตา ทีนี้พอมีการเรียกร้องให้เป็น เจ็ด คน หยางมองว่า วาย จี ถ้าไม่มีแฟนคลับ ก็ไม่เป็น วาย จี วาย จี อยากเป็น วาย จี Family โดยที่ให้แฟนคลับทุกคนเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว ก็เลยฟังคำ เรียกร้อง ของคนในครอบครัว ทำให้โลล่าและก็อาสะเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Baby Monster อย่างสมบูรณ์ แล้วก็ที่ท้ายรายการนะคะ หยางก็มีการพูดขึ้นมาว่า คือเราจะทำงานอย่างหนักเพื่อให้ Baby Monster ได้เดบิวต์เร็วที่สุด คือตอนนี้แสดงว่าน้องๆกำลังเตรียมตัวเดบิวต์กันอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะเดบิวต์ให้ได้ภายในฤดูใบไม้ร่วงนี้ ก็จะประมาณกันยาถึงธันวา ไม่เกินปลายปีนี้แฟนๆรอติดตามน้องๆ Baby Monster ทั้ง เจ็ด คน แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ แอดขอขอบคุณทุกคนที่รอคอย แล้วก็สวัสดีค่ะ